มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราจะเริ่มต้นจากข่าวแรกจะเป็นเรื่องราวนะครับ เรื่องราวของทางด้านว่าทำไมค่าไฟตอนนี้มันแพงเหลือเกิน
อืม
เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้ผมก็กล่าวไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีการยืนยันมาจากทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
ครับ
ชี้แจงว่าทำไมค่าไฟถึงสูงขึ้นนะครับ เป็นการเพราะว่าปรับค่า เอฟ ที หรือว่าเป็นการโกงมิเตอร์หรือไม่นะครับเราไปดูข้อมูลกันนะครับ
อืม
จากทางด้านไทยรัฐในบ่ายของวันนี้ครับ
ไปดูข้อมูลนะครับถึงสาเหตุทำไมค่าไฟมันแพงเหลือเกินนะครับ ข่าวนี้จากทางไทยรัฐออนไลน์นะครับเปิดสาเหตุทำไมค่าไฟค่าไฟแพงนะครับ บ่นบ่นยับทีเดียวนะครับมิเตอร์โดนโกงซ้ำเติมวิกฤตโควิดอ้าวเป็นอย่างนั้นไปนะครับ วิกฤตการระบาดของเชื้อโควิดนะครับเชื้อไวรัสโควิดทำให้ออฟฟิศส่วนใหญ่นะครับมีนโยบายให้พนักงานทำงานที่บ้านนะครับหรือว่า work from home นะครับและก็รัฐบาลได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชน หนึ่งในนั้นก็คือการลดค่าไฟฟ้า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทระยะเวลาสามเดือนนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายบ้านณขณะนี้นะครับเมื่อพบว่าบิลค่าไฟ เดือนล่าสุดนะครับมีราคาแพงสูงมากทีเดียวนะครับจนเกิดแฮชแท็กนะครับติดเทรนด์ทีเดียวนะครับใน Twitter แฮชแท็กค่าไฟแพงนะครับหลายๆคนก็แสดงความคิดเห็นดุดันทีเดียวนะครับอย่างดุเดือดเลยนะครับตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยทั้งๆที่เดือนที่ผ่านมานะครับใช้ไฟฟ้าไม่ต่างจากเดิมทำไมค่าไฟ ขึ้นสูงลิบลิ่วผิดปกติแบบนี้นะครับและการลดค่าไฟฟ้า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจึงเปล่าประโยชน์ไม่มีความหมายเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ และก็ทุกๆปีในช่วงเดือนเมษายนนะครับร้อนมหาโหดทีเดียวนะครับค่าไฟเกือบทุกบ้านแพงขึ้นนะครับพร้อมคำพร่ำบ่นอ้างว่ามิเตอร์โดนโกงแน่ๆนะครับและยังวิกฤตโควิดครั้งนี้ในห้วงเดือนเมษายนอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับมีการทำงานจากที่บ้านนะครับก็ยิ่งทำให้ค่าไฟนี้แพงขึ้นเพราะเปิดทั้งไฟเปิดทั้งแอร์นะครับอาจเป็นสาเหตุทำให้ค่าไฟแพงก็เป็นได้นะครับโดยปกติแล้วนะครับในฤดูร้อนอุณหภูมิค่อนข้างสูงขึ้นนะครับทำได้ทำให้เครื่องทำความเย็นทั้งแอร์และตู้เย็นไม่ตัดไฟนะครับทำให้การทำงานนานขึ้นนะครับแตกต่างจากฤดูอื่นนะครับจึงเป็นหน่วย จึงเป็นหน่วยการที่ใช้จึงเป็นหน่วยหน่วยการใช้ไฟสูงขึ้นนะครับอีกอย่างนะครับเป็นการเปิดตู้เย็นบ่อยแช่ของมากเกินไปไม่จัดระเบียบเหล่านี้คือสาเหตุนะครับ ดังนั้นอัตราไฟฟ้านะครับไฟฟ้าประเภทที่อยู่ ประเภทบ้านที่อยู่อาศัยนะครับคิดแบบอัตราก้าวหน้าเมื่อใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับค่าไฟฟ้าต่อหน่วยจะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับควรเปิดแอร์ที่ ยี่สิบหก องศาขึ้นไปเพราะว่า ทุกองศาก็เพิ่มขึ้นนะครับจะทำให้ค่าไฟลดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับและเปิดพัดลมช่วยเวลานอนนะครับทำให้อุณหภูมิแอร์ เวลานอนนะครับให้ปรับอุณหภูมิแอร์สูงขึ้นเพราะขณะนอนหลับนะครับร่างกายอุณหภูมิจะลดลงนะครับและก็ควรทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศแอร์เดือนละครั้งด้วยตนเองนะครับยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับหลายครอบครัวกักตุนอาหารจำนวนมากในตู้เย็นนะครับหากไม่จัดระเบียบหรือว่าเคลียร์ตู้เย็นลดปริมาณสิ่งของจะทำให้เกินจะทำให้กินไฟมากขึ้นและไม่ควรเปิดตู้เย็นบ่อยๆนะครับหรือว่าปิดให้สนิท ทันทีที่เปิดตู้เย็นนะครับจะช่วยประหยัดค่าไฟได้ด้วยนะครับจากข้อมูลนะครับจากข้อมูลการไฟฟ้านครหลวงระบุนะครับการคิดค่าไฟฟ้าระบบ ไฟฟ้าในประเภทต่างๆโดยบ้านที่อยู่อาศัยนี้เป็นประเภทที่หนึ่งนะครับเมื่อใช้ไฟตั้งแต่หน่วยที่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับจ่ายหน่วยละ สามบาทยี่สิบแปดสตางค์ยี่สิบสี่สตางค์นะครับกรณีใช้ไฟฟ้าตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสี่ร้อยหน่วยนี้จะจ่ายที่สี่บาทยี่สิบสองสตางค์นะครับและใช้ไฟฟ้าตั้งแต่หน่วยที่สี่ร้อยขึ้นไปจ่ายหน่วยละสี่บาทสี่สิบสองสตางค์นะครับซึ่งราคานี้ยังไม่รวมค่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับและก็ค่าบริการและหักส่วนลดนะครับหรือว่า เอฟ ที นั่นเองนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไฟฟ้าถึงแพงนะครับ
ครับ
ทางด้านนายจาตุรงค์สุริยาศิลป์นะครับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะครับในฐานะโฆษกกฟน.นะครับ เคยคลายข้อสงสัยว่าทำไมค่าไฟแพงนะครับทีมข่าวเจาะประเด็นของไทยรัฐนี้ก็ได้ให้คำตอบหลายๆ กับหลายๆคนนะครับที่ตั้งคำถามทั้งๆที่เปิดแอร์เวลาเดิมนะครับยกตัวอย่างเช่น ปกติเปิดแอร์สองทุ่มและปิดหกโมงเช้าทุกๆวันแต่ค่าไฟกลับเพิ่มขึ้นนะครับทำให้คนสงสัยว่าไฟฟ้าแอบขึ้นค่าไฟหรือไม่แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับในช่วงหน้าร้อนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าจะทำงานมากกว่าปกตินะครับโดยเฉพาะคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ของแอร์นี้ทำงานอย่างหนัก
อืม อืม ครับ อืม
และบางเครื่องไม่มีการตัดอืมนั่นไงนะครับ
โอ้ ครับ
เนื่องจากยังทำอุณหภูมิโดยรอบไม่ได้นะครับเขาบอกว่าความจริงนะครับการไฟฟ้าไม่ได้ขึ้นค่าไฟนะครับแต่ช่วงหน้าร้อนทุกๆปีจะมีคนออกมาบ่นในเรื่องค่าไฟสูงขึ้นเนื่องจากอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานหนักนะครับจึงอยากแนะนำให้
อืม
จึงอยากแนะนำนะครับเพื่อไม่ให้เครื่องใช้ไฟฟ้ากินไฟมากนะครับโดยเฉพาะแอร์อยากให้หมั่นล้างแอร์ทำความสะอาดแผ่นกรองปีละสองครั้งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับและที่สำคัญการประหยัดไฟฟ้าจะประหยัดไฟฟ้ามากถึง ห้าถึ ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออากาศร้อนนะครับ เมื่ออากาศร้อนหลายคนก็มีการปรับอุณหภูมิแอร์ให้ลดลงตามความต้องการนะครับ จึงทำให้เปลืองไฟสิ้นเปลืองเงินนะครับ จึงอยากให้ปรับแอร์อยู่ที่อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาให้เหมาะกับร่างกายนะครับ จะทำให้ประหยัดไฟฟ้า หรือหากเป็นไปได้นะครับ เปลี่ยนแอร์เป็นระบบอินเวอร์เตอร์จะดีกว่านะครับ
อืม
ส่วนตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นมีการกินไฟเช่นเดียวกัน หากมีหากมีพฤติกรรมการเปิดตู้เย็นบ่อยๆนะครับ
ครับ อืม
และก็การกักตุนอาหารในปริมาณมากๆในตู้เย็นนะครับทำให้เครื่องทำงานหนักเกินไป
นะ ครับ อืม
นะครับ หรือมีสาเหตุมาจากขอบตู้เย็นชำรุด เออ อันนี้ก็มีส่วนนะนะครับ
ครับ
จึงหมั่นควรตรวจสอบและควรปรับพฤติกรรมในการใช้ไฟนะครับ เช่น เปิดพัดลม เปิดไฟทิ้งไว้ และเปิดทีวีหลายห้องนะครับ ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อช่วยให้ประหยัดไฟฟ้านะครับ
ครับ
ขณะที่นายสมพงษ์ปรีเปรมนะครับ ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ระบุนะครับว่าหากประชาชนนะครับ พบว่าค่าไฟแพงขึ้นผิดปกตินะครับ สามารถแจ้งเรื่องไปยังสำนักงานการไฟฟ้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบได้นะครับ แต่ต้องพิจารณาตามข้อเท็จจริงว่าไฟที่เกินมาเนื่องจากพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นะครับ หรือช่วงนี้อยู่ในช่วงหน้าร้อนมีการเปิดแอร์มากเกินไปหรือไม่นะครับ แต่ค่าไฟคงไม่เพิ่มขึ้นมา สองถึงสาม เท่าจากปกตินะครับ
ครับ
ท่านผู้ว่าการยังบอกอีกนะครับว่าหากพบว่ามีการเปลี่ยนมีการเพิ่มขึ้นจากจนผิดปกตินะครับ อาจเกิดไฟรั่ว จากผิดปกตินะครับ จากความผิดปกติของตัวมิเตอร์ไฟฟ้า หรือระบบไฟที่เกิดจากไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ จะทำการชดเชยส่วนนี้ให้นะครับ แต่ยังต้องพิจารณาดูว่าประวัติการเซฟไฟย้อนหลังอีกด้วยนะครับก็คือจะมีการพิจารณาหลายอย่างนะครับ ในกรณีที่ค่าไฟอาจจะแพงขึ้นนะครับมีปัจจัยหลายอย่างด้วยนะครับ
ครับ แต่ก่อนนี้เราบอกว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
เพื่อใช้
ตอนนี้ครับว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อ
เพื่อใช้ไฟ
การไฟฟ้านะครับผม <laughs> นะครับผม
<chuckles>
พอบิลค่าไฟมาก็สูงขึ้นนะฮะ
นะ อืม
หลายคนก็ช็อกเงือบไปเลยนะฮะ
ครับ ตกใจ
สนิสนิมาก แต่ว่าก็แน่นอนปกติแล้วก็เป็นอย่างนี้
อืม
พอเดือนเมษาเป็นช่วงที่คนใช้ไฟเยอะนะครับอากาศร้อนเราก็เปิด
ใช่ๆครับ อือฮึ
ปัจจุบันนี้อากาศร้อนมาก ทั้งพัดลมทั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ
ก็เอาไม่อยู่
ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ยังมีเครื่องฟอกอากาศอีก
อือฮึ
มีพวกตู้ เอ่อ มีเตารีดอีกทีนี้ครับนะฮะ
ครับ
แล้วก็อุณหภูมินี่ ถ้าเผื่อปรับบอกว่า ยี่สิบหก องศานี่ก็คือไม่ได้แล้วครับผมเวลานอนส่วนใหญ่เขาก็ปรับกันประมาณ
<chuckles> อยู่ไม่ได้อีกเหมือนกัน
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับ
นั่นไงครับผมใช่ครับ และก็ที่สำคัญคือเครื่องไฟฟ้าจะทำงานหนักผิดปกติด้วย
นะฮะ อืม ฮะ
นะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนอย่างแอร์นี้นะครับ ก็คือถ้าอุณหภูมิปกติไม่ร้อนมากเนี่ยเขาอาจจะมีช่วงตัดตัดการทำงานของอ่ามอเตอร์เขานี่อาจจะ ห้าถึงสิบ วินาทีอย่างนี้
ครับ
แต่พอ มีอากาศร้อนปุ๊บนะครับไม่ถึงไม่ถึง สองถึงสาม วินาทีก็ทำงานนั่นแหละมันก็จะเพิ่มขึ้นของมัน
ครับ
นะครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อคุณแม่บ้านอยากจะให้มีการประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวแนะนำให้สามีครับ
อืมทำไงครับ
ไปใช้บริการที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเพราะว่าเขามีความพร้อมมากทีเดียวในการซ่อมแซมรถยนต์นะครับเรียกว่ารถทุกประเภททั้งรถเล็กรถใหญ่รถเล็กรถกลางนะครับสามารถที่จะซ่อมแซมได้อุปกรณ์ครบครันทันสมัยนะครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายทีมงานช่างก็พร้อมมีการ
อ๋อ ครับ
upskill อย่างต่อเนื่องนะครับเทียบเท่ากับศูนย์บริการของรถยนต์เลยครับแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จอดรถกว้างขวางห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านคุณภาพฝีมือไม่ต่างจากศูนย์บริการแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่านะครับนอกจากนั้นเขาเองก็ยังมีการให้บริการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็เพิ่มความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็อุปกรณ์ชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ เอ อาร์ บี ที จี เอ็ม หรือว่าจะเป็นโช้ค Profender น้ำมันเครื่องโททานแบตเตอรี่อเมรอนช่วงล่าง ที อาร์ ดับเบิลยู ครับไปได้เลยนะครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธรวมทั้งการติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้งระบบ แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ
คุณผู้ฟังท่านใดนะครับ ถ้าอยากมีความปลอดภัยในเรื่องของอัคคีภัยนะครับต้องให้ลูกบอล Elite Fire นะครับ ไปเป็นยาป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับลูกบอลไม่ใหญ่มากใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือว่าแขวน Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้ เมื่อ Elite Fire เจอความร้อนนะครับเขาจะระเบิดตัวเองมาทันทีนะครับสารเคมีที่อยู่ข้างในก็จะระเบิดตู้มออกมาดับไฟอย่างง่ายดายนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันไปเป็นยามป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามแล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเรานะครับสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับโครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับนะครับแยกดงหัวพึ่งและก็แยกวนารมเขาจะปิดทำเขาจะปิดแยกนะครับเพื่อทำการขุดเจาะ นะครับเพื่อเป็นทางลอดนะครับในช่วงนี้นะครับเขาจะมีการปิดแยกนะครับทั้งสองแยกดังนั้นการจราจรก็อาจจะมีการติดขัดบ้างนะครับเพื่อเป็นการ ระบายการจราจรนะครับทางโครงการก็เลยทำทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงให้คุณผู้ฟังเข้าไปศึกษานะครับเพื่อลดการแออัดในช่วงการก่อสร้างนะครับอย่างจะมาจากอำนาจเจริญไปศรีสะเกษนี้นะครับหลีกเลี่ยงไปเส้นทางใดนะครับแผนที่จะบอกชัดนะครับไปถ่าย คิว อาร์ Code ที่ Facebook ของอาจารย์นพพรนะครับถ่ายเสร็จแผนที่ก็จะปรากฏออกมานะครับแล้วก็ทางโครงการก็ยังทำป้ายบอกชัดเจนนะครับไปศึกษานะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรในแออัดในช่วงปิดแยกในการก่อสร้างนะครับทั้งสองโครงการนี้นะครับจะใช้เวลาการก่อสร้างประมาณสามปีนะครับเสร็จแล้วจะเป็นโครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับที่สวยงามที่สุดครับ
ครับ สามารถที่จะติดตามข้อมูลได้จากตรงนี้นะครับ ทุกวันนะครับเธอเพื่อมีความคืบหน้าอะไรเราก็จะรีบรายงานเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการทำงานนะครับ
ครับ
ในการเดินทางด้วยคนที่มาจากจังหวัดศรีสะเกษมาจากอำนาจมาจากยโสมาจากตระการพืช